วิธีซื้อ Tinder Gold Tinder Plus ในแอป Lazada ในแอป Lazada เราสามารถซื้อสมาชิก Tinder Gold สมาชิก Tinder Plus ได้นะฮะ ซึ่ง ในสมาชิกของ Tinder Gold Tinder Plus เนี่ยก็จะมีสิทธิพิเศษแตกต่างกันไปนะ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีทำคลิปสอนเกี่ยวกับ Tinder เนี่ยไว้เยอะแยะมากมายครับ วิธีการดาวน์โหลด วิธีการติดตั้ง วิธีการสมัคร วิธีการเล่นนะฮะ สามารถไปดูคลิปเหล่านั้นได้นะครับ ก็สามารถกดชื่อคลิปนี้แล้วเลื่อนลงมาดูได้จะมีคลิปแนะนำนะครับ หรือว่าคุณสามารถดูคลิปนี้ให้จบหลังวิดีโอนี้จะมีเป็น playlist นะฮะมี playlist ของคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Tinder หมดเลยทั้งหมดที่ผมเคยสอนเอาไว้นะครับ สามารถไปดูได้ครับ แต่คลิปนี้ครับ ผมจะมาโฟกัสในที่เราจะมาซื้อ สมาชิก Tinder Gold Tinder Plus กันนะครับ ซึ่งจะซื้อกัน ง่ายมากผ่านแอป Lazada คือถ้าเกิดคุณข้อดีของการซื้อ Tinder Gold Tinder Plus เนี่ยผ่านแอป Lazada เนี่ยก็คือคุณสามารถซื้อ แบบไม่ต้องผูกบัตรเครดิตได้ คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อใน Tinder จริงเลย คุณต้องใส่บัตรเครดิตใส่ข้อมูลนู่นนั่น ซึ่งมันจะ อันนี้คือสำหรับผมนะสำหรับผมมันจะต้องหักเงินเราทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยบางทีเราลืมไง คุณก็โดนหักเงินทุกเดือนทั้งที่บางทีคุณไม่ได้ใช้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับถ้าเกิดคุณซื้อใน Lazada เนี่ยคุณสามารถซื้อได้แบบเดือนนึงนะฮะ3 เดือน 6 เดือนเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมพาคุณไปดูครับ คุณก็สมมุติซื้อเดือนนึงมองหมดเดือนนึงคุณก็ใช้ Tinder Gold Tinder Plus ไม่ได้ คุณอยากจะใช้ต่อคุณก็มาซื้อใหม่ใน Lazada ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูทั้งหมดเลยครับอันดับแรกครับก็เปิดแอป Lazada นะครับแอป Lazada เนี่ยจริงๆก็คือผม ใน Lazada เนี่ยผมเข้าระบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่คุณยังไม่มีแอป Lazada นะ สามารถเดี๋ยวหลังวิดีโอเนี้ยคุณดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วหลังวิดีโอเนี้ยจะมีคลิปสอนสมัครสอนสั่งซื้อสินค้าทุกอย่างใน Lazada หมดเลย หลังวิดีโอนี้จะมีคลิปนั้นแนะนำผมจะใส่ playlist เอาไว้นะครับโอเค ในกรณีนี้สมมุติว่าทุกท่านเนี่ยมี Lazada แล้วนะครับเราก็เข้าระบบ Lazada เปิดแอป Lazada เข้ามาครับ พอเปิดแอป Lazada เข้ามาครับก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักแบบนี้ครับให้คุณกดตรงคำว่าค้นหาตรงนี้นะฮะ แล้วให้คุณพิมพ์ใส่คำว่า Tinder เข้าไปนะครับ Tinder นะครับ คุณใส่ Tinder อย่างนี้ครับพอคุณกดค้นหานะฮะ ก็จะมีร้านนะฮะมันจะไม่เจอนะครับแต่พอคุณกดอีกทีนึงก็จะมาเจอ Tinder Flagship Store อันนี้นะครับ นี่แหละครับคือหน้า Tinder เดี๋ยวผมจะแปะหน้านี้นะครับจริงๆคุณไม่ต้องมาเข้าตามผมคุณดูกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยคือกดชื่อคลิปนี้เนี่ย คือผมจะเอาลิงก์ไว้ 2 จุดนะครับ1ก็คือ top comment บนสุดนะครับของคลิปนี้กับอันที่ 2 คือกดชื่อคลิปนี้จะมีคำอธิบายคลิปผมจะใส่ลิงก์นี้เอาไว้นะครับสามารถกดที่ลิงก์นี้นะครับ แล้วลิงก์กับพุทธผมเตรียมไว้กดลิงก์นี้แล้วก็จะมาสู่หน้านี้เลยคุณไม่ต้องมานั่งค้นหาเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับเข้าลิงก์ของผมเลยคุณจะหาเจอนะฮะ เลื่อนลงมาใต้ top comment นะครับตรงคอมเมนต์บนสุดจะเจอแล้วก็กดชื่อหรือว่ากดชื่อคลิปนี้แล้วเลื่อนลงมาอ่านตรงคำอธิบายจะมีนะครับตรงนี้ครับถ้าคุณสังเกตครับเราจะมาเข้าตรงสินค้าทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับคุณจะเห็นว่า Tinder Go 1 เดือนใช่ไหมครับใน Tinder Go 6 เดือน Tinder Gold 12 เดือน Tinder Plus 12 เดือนเนี่ยเขาก็จะมีราคาบอกครับ Tinder Gold 1 เดือนราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่ราคานี่จะขึ้นลงแล้วแต่สถานการณ์นะครับ6เดือนเท่าไหร่นะครับ นะตอนนี้ก็คือ 159 นะครับต่อ 1 เดือนเนี่ย6เดือนก็ 649 นะถ้า 12 เดือนก็ 999 นะฮะ ก็ถือว่าตกเดือนละไม่ถึง100นะครับผม ก็คุ้มนะ ถ้า Tinder Plus เนี่ยก็คือ 799 จะถูกกว่า Tinder Gold 200 อันนี้คือราคาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นของเขานะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมจะ ทำให้คุณดูโดยการซื้อ Tinder Gold 1 เดือนนะครับผม โอเค อันดับแรกก็เปิดเข้ามาเลยครับ เปิดตรงนี้เข้ามาครับพอเปิดเข้ามาตรงนี้คุณสามารถกดเพิ่มลดรถเข็นก็ได้นะครับ แต่สามารถสั่งซื้อได้เลยแบบง่ายๆครับ ก็ในกรณีเนี่ยเดี๋ยวผมจะสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งมันจริงๆคุณสามารถอ่านทุกอย่างได้นะครับ เป็นรายละเอียดเขานะฮะ อันนี้เขาก็จะมีบอกข้อมูลต่างๆนะฮะนี่ก็จะมีรายละเอียดของ Tinder Gold เนี่ยหลักๆ แล้วเนี่ยก็คือนี่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า Tinder Gold เนี่ยมีอะไรบ้าง Tinder Gold หลักๆก็คือ คุณจะได้นี่ครับ ใช้ Super Like เนี่ยได้ 5 ครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็กลับไป ครั้งล่าสุดได้คือย้อนกลับไปคุยกับคนก่อนหน้าได้นะคือสมมติว่าคุณปัดพลาดไปคนหนึ่งคุณสามารถย้อนกลับไปปัดคนก่อนหน้าได้นะครับ แล้วก็พาสปอร์ตคือเล่นสามารถปัก GPS ไปทุกที่ได้นะครับ แล้วก็ไม่มีโฆษณามากวนคุณนะครับ คุณจะปัก GPS ไปที่ไหนก็ได้ สมมติว่าคุณอยู่เชียงใหม่ คุณจะมาคุยกับคนกรุงเทพก็สามารถทำได้ครับ คุณอยู่กรุงเทพจะไปคุยกับคนเชียงใหม่ก็ได้ แต่อันนี้ไปได้ทั่วโลกนะ จะไปคุยกับคน อิตาลีก็ได้นะฮะ หรือว่าอเมริกาก็ได้ หรือจะญี่ปุ่นก็ได้ จีนก็ได้ ได้หมดครับ อันนี้ก็คือ like you ก็คือดูว่าใครไลค์คุณได้บ้าง อันนี้คือจุดพิเศษของ Tinder Gold ครับ Tinder Gold เนี่ยสามารถดูคนที่ไลค์คุณได้นะครับ ส่วน Top Pick นะครับผมก็สามารถล็อก Top Pick ทุกๆวันนะครับ ไฮไลท์ว่าใครน่าจะเป็นคู่ match ที่ควรค่าแก่การปัดของคุณนะครับ แล้วก็ไลค์ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ boost เนี่ย1 boost ต่อเดือนนะครับ ก็คือซื้อ 1 เดือนก็ได้ 1 ครั้งนะครับเดี๋ยวให้ดู Tinder Plus อีกสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ Tinder Plus ครับ จะมีอะไรบ้างนะฮะ Tinder Plus เนี่ยก็จะมี Super Like 5 ครั้งต่อวัน แล้วก็ย้อนกลับไปปัดดูครั้งล่าสุดได้นะครับ ก็คือสมมติปัดพลาดไปก็ปัดย้อนไปแล้วก็ไปปัดใหม่ได้นะครับ แล้วก็ Passport ปัดได้ทั่วโลกนะครับ ก็คุยกับคนได้ทั่วโลกเลย แล้วแต่คุณสนใจจะคุยกับใครนะครับ แล้วก็ไม่มีโฆษณามากวนใจนะฮะ ไม่มีโฆษณานะครับผมมาต่อไปก็คือไลค์ได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็รับ boost นะฮะต่อเดือนนะครับ1 boost เหมือนกัน ถ้าสังเกตนะครับผมตรง ถ้าสังเกตนะครับผมตรง Tinder Plus เนี่ยกับ Tinder Gold จะต่างกันตรงที่ว่า Tinder Plus Tinder Gold เนี่ยจะสามารถดูคนที่ไลค์เราได้นะครับ Tinder Plus จะดูไม่ได้นะ Tinder Plus จะดูคนที่ไลค์เราไม่ได้นะครับผม โอเค นี่เราจะเอา Tinder Gold นะครับ ก็ดูคนที่ไลค์เราได้ไหมครับเนี่ยเขาจะบอกดูว่าใครไลค์คุณบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะมีวิธีการทั้งหมดเลย แต่เดี๋ยวผมจะพาคุณไปทำหมดเลยนะครับ ว่าเขาจะทำอย่างไรนะครับ เนี่ยเขาจะบอกให้ search Google นะครับ คลิกตามภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปทำตามนี้หมดเลย คือเป็นวิธีที่ คุณจะใช้โค้ดเหล่านี้นะครับผมว่าจะใช้โค้ดอย่างไรนะฮะเนี่ยเขาจะมีโค้ดอะไรทุกอย่างมาให้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปทำทุกขั้นตอนตามนี้หมดเลยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราจะสั่งซื้อกันก่อนอันดับแรกพอสั่งซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำผมจะ บอกวิธีการที่คุณจะสามารถใช้โค้ดเหล่านี้ได้นะครับโอเค กดซื้อเลยนะครับผมโอเคกดซื้อเลย กดซื้อเลยตรงนี้ครับเขาก็จะมีรายละเอียดสินค้าต่างๆนะครับผมบอกอีเมลบอกอะไรทุกอย่างของเรานะครับเขาก็จะถามว่านู่นนี่นั่นนะฮะ พอดูทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับคุณก็ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาจนสุดแล้วนะครับรายละเอียดให้ครบครับจำนวนเงินถูกต้องครับให้คุณกดสั่งซื้อได้เลยนะครับดูแล้วผมจะจ่ายด้วย Lazada Wallet นะครับใครยังไม่มี Lazada Wallet ก็หลังวิดีโอนี้จะมีคลิปแนะนำหมดเลยเกี่ยวกับ Lazada นะกดสั่งซื้อนะครับนี่คุณก็สั่งซื้อแล้วแต่คุณเลยครับใช้วิธีไหนชำระเงินก็ได้อันนี้ผมใช้ Lazada Wallet จะได้เร็วหน่อย ผมก็กดชำระเงินนะครับพอกดชำระเงินเสร็จรอสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้เขาก็จะดาวน์โหลดนะฮะ อย่าลืมนะฮะกดลิงก์ของผมนะฮะที่ผมเอาไว้นะครับคุณไม่ต้องไปนั่งค้นหาคุณก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็กดสั่งซื้อตามผมได้เลยนะฮะ พอกดเสร็จนะครับผมตรงนี้ ก็ผมจะกด ดูคำสั่งซื้อของผมนะครับ ทีนี้ก็ดูคำสั่งซื้อเขาก็จะบอกว่าเราจะส่งไปยังอีเมลมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็รอเราก็รอข้อมูลของเขานะครับจนเสร็จสิ้นนะครับเราจะดูไปที่คำว่า แชทเลยไปดูก็ได้นะครับว่าเขาจะมีอย่างไรนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นส่งรายการของเขาไปนะครับก็คือ รอนะฮะรอข้อมูล เขาสรุปนะครับผมจะย้อนไป จะดูหน้าสรุปผลดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ผมซื้อเรียบร้อยแล้วโอเค นี่นะครับคุณก็ซื้อให้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาโค้ดแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งดูกันนะครับผม เรามาดูรายละเอียดกันนะฮะว่านี่โอเค รอตอนนี้ก็กำลังดำเนินการนะครับผมเดี๋ยวดำเนินการเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อจากนี้ต่อครับ หลังจากผมได้รอสักพักนะครับหน้าจอเตรียมจัดส่งนะครับก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับตรงของ Tinder ของเราที่เราสั่งซื้อกันก็ย้ายไปอยู่อีกที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณเข้าไปดูครับว่าต่อจากนี้จะทำยังไงครับ คือ เขาเตรียมจัดส่งเนี่ยมันกลายไปอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เตรียมจัดส่งมาอยู่ตรงระหว่างขนส่งไหมนะครับไม่อยู่มาอยู่ตรงรอการรีวิว นะครับ นี่มาดูรอการรีวิวใช่ครับมาอยู่ตรงรอการรีวิวแล้วตรงนี้ก็เขียนว่าส่งสินค้าแล้วครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับผมก็จะอยู่ในนี้เลยลองกดเข้าไปดูได้นะครับ พอกดเข้ามานะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าส่งสินค้าแล้วชำระโดยนะฮะ Lazada Wallet นะฮะวันที่เท่าไหร่ว่ายังบ้าไปนะครับ แต่สิ่งสำคัญครับจะอยู่ตรงนี้ครับ เราจะส่งอีเมลไปยังอีเมล ก็คือเขาจะส่งโค้ด ที่เราสั่งซื้อเนี่ยไปทางอีเมลที่คุณผูกไว้กับทาง Lazada ของรหัสที่คุณสั่งซื้อครับ ก็อย่างเช่นผมเอาเมลไหนก็จะส่งไปที่เมลนั้น ตอนนี้ ก็จะมีอีเมลของโค้ดนะฮะ Tinder ส่งมาที่เมลผมแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณไปเปิดให้ดูนะครับ แต่ให้ดูว่านี่คือสั่งซื้อเสร็จแล้วส่งสินค้าแล้วเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับโอเค ตรงนี้พอขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสั่งซื้อแล้วก็เขาส่งโค้ดเสร็จแล้วต่อไปครับผมจะสอนคุณในขั้นตอนที่สำคัญมาก ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการใช้โค้ดที่คุณซื้อก็คือสมัคร Tinder Gold หรือ Tinder Plus ที่คุณสั่งซื้อเอาไว้นั่นเองครับ ก็ แล้วแต่ครับคุณสมัครเดือนนึงก็จะได้ใช้เดือนหนึ่งนะครับ สมัคร 6 เดือนก็ได้ใช้ 6 เดือน สมัครปีนึงก็ได้ใช้ปีนึง สมัครเท่าไหร่ก็ได้ใช้เท่านั้นนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าจะต้องทำอย่างไรครับ อันดับต่อไปครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดที่อีเมลนะครับ แล้วคุณก็ไปเปิดอีเมลของคุณที่คุณใส่ไว้ผูกไว้กับทาง Lazada ครับ เขาจะส่ง Tinder Gold Tinder Plus คุณเนี่ยใส่โค้ดส่งโค้ดเนี่ยมาให้ที่อีเมลนะครับโอเค นี่ครับถ้าคุณสังเกตเห็นไหมครับ ผมเข้าที่เมลของผมเนี่ยเขาจะมีขึ้นมา 2 อันนะครับผมก็มีเตือนมาบางท่านก็จะมี 1 อัน 2 อันนะครับโอเค ผมจะเปิดเข้าไปที่เมลของผมนะครับเปิดเข้าเมลครับ พอผมเปิดเมลเสร็จครับ ตรงนี้ครับเขาจะเขียนว่า นี่นะครับ รายละเอียดการสั่งซื้อ Tinder Code นะครับ ให้ดูอันนี้นะครับ สำคัญที่อันนี้เลยนะฮะเรามาดูกันครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาครับเขาจะบอกว่ารายละเอียดการสั่งซื้อ Tinder Code นะครับ ทางบริษัทขอขอบคุณคุณลูกค้าที่ได้มีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ Tinder ข้อมูลการสั่งซื้อมีรายละเอียดดังนี้นะครับเขาก็จะบอกหมายเลขคำสั่งซื้อเป็นหมายเลขอะไรนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือ Tinder Go 1 เดือนนะครับ one month ของคุณถ้าเป็นยังไงเขาก็จะบอกนะครับ แล้วตรงนี้ครับก็จะมีโค้ดนี่คือโค้ดของคุณนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าวิธีใช้งานโค้ดเนี่ยทำอย่างไร ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาคุณไปทำทั้งหมดเลยนะครับ เขาบอกว่าให้คัดลอกลิงก์เอาไว้นะครับคำแนะนำการใช้โค้ดโค้ดสามารถนี่เขาบอกว่าโค้ดสามารถใช้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วจะผูกบัญชี ที่พยายามใช้โค้ดในครั้งแรกด้วยนะครับผมก็คือคุณจะใช้บัญชีไหนในการผูกโค้ดนี้ก็คือเอาบัญชีนั้นนะครับโค้ดสามารถใช้ได้ในประเทศไทยเท่านั้นด้วยนะครับ การใช้โค้ดต้องใช้ในขณะที่ไม่มีสถานะ Plus หรือ Gold เดิมอยู่เหลืออยู่นะครับ โดยต้องรอให้อันเก่าหมดก่อนที่สามารถใช้โค้ดนี้ได้ โค้ดนี้มีอายุ 3 เดือนนับตั้งแต่วันที่ได้รับนะครับ ก็คือ โค้ดเนี่ยคือคุณได้ปุ๊บคุณก็ต้องรีบใช้เลยนะเพราะก็มีเวลา 3 เดือน หรือบางทีถ้าคุณจะซื้อเอาไว้ล่วงหน้าก็ซื้อได้ครับแต่ว่าต้องกะเวลาของอันเก่าคุณจะหมดด้วยก็คือ 3 เดือนนั่นเองนะครับหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ ติดต่อได้ทาง Tinder Official น Lazada ที่ผมกดให้คุณดูตอนช่วงแรกนะครับลองทักไปได้โอเค ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะก๊อปโค้ดกันก่อนนะครับให้คุณกดก๊อป โค้ดตัวนี้เอาไว้นะครับคัดลอกนี้นะครับ URL ไว้นี่นะ คุณกดค้างตรงนี้นะครับกดค้างปุ๊บแล้วเขาก็จะถามว่าอะไรคุณก็กดคัดลอก URL ครับ พอคัดลอก URL เสร็จครับขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาคุณไปทำพร้อมกันนะครับ อันดับแรกครับก็คือเราจะเข้าไปเข้าระบบ Tinder ที่คุณต้องการนะครับผมก็คือคุณต้องการให้ใส่โค้ดเนี่ยของ Tinder Gold Tinder Plus ในรหัส Tinder อันไหนครับคุณก็เข้าระบบอันนั้นแต่การเข้าระบบครับเราจะเข้าในเว็บไซต์ของ Tinder ครับซึ่ง ต้องใช้ Google Chrome นะฮะหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตของคุณในการเข้าไปนะครับเพื่อเข้าไปใช้งานเข้าระบบในเว็บไซต์นะครับโอเคซึ่งวิธีการที่เข้าระบบในเว็บไซต์จริงๆผมก็มีสอนไว้อย่างละเอียดนะครับแต่คุณสามารถดูตามคลิปนี้เลยเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้จะให้คุณเห็นภาพง่ายๆครับโอเค มา อันดับแรกครับให้กดคำว่าก็คือถ้าคุณใช้ Google Chrome ก็เข้า Google Chrome นะเข้าอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับเข้ามาเสร็จครับพอมาสู่หน้านี้คุณจะเห็นคำว่า Google ใช่ไหมครับให้คุณเข้า Google แล้วคุณก็พิมพ์คำว่า Tinder นะฮะพิมพ์ Tinder เข้าไปนะครับเราจะไปเข้า Tinder แบบในเว็บไซต์ Tinder เขาก็จะขึ้นแบบนี้ให้คุณหาตรงนี้ครับ https tinder.com นะครับ match chat date เพื่อนใหม่นะครับกดเข้าตรงนี้ไปเลยอันนี้คือเราเข้าไปในเว็บไซต์ของ Tinder ครับ พอเราเข้าไปเสร็จนะครับ ตรงนี้เขาก็จะขึ้นว่าสร้างบัญชีอะไรต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็ให้ยอมรับไปนะไม่มีอะไรอยู่แล้ว สร้างบัญชีเข้าระบบนะครับอันนี้เราจะกดเข้าสู่ระบบกดเข้าสู่ระบบครับ พอเข้าสู่ระบบครับ ตรงนี้ครับ ก็จะบอกว่าให้คุณจะเข้าสู่ระบบด้วยอะไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับของคุณผูกไว้กับอะไรนะครับผมจะเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ครับกดครับ พอกดเข้าสู่ระบบเข้าหมายเลขโทรศัพท์ก็รอดาวน์โหลดสักครู่ครับเขาจะให้คุณใส่เบอร์โทรศัพท์ก็คือเข้าระบบตามปกติครับผมจะใส่เบอร์ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวมาต่อกันครับ พอผมใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จครับให้ผมก็กดต่อไปคุณก็กดต่อไปนะครับ กดเข้ามาต่อไปครับรอสักครู่พอต่อไปเสร็จครับเขาจะส่งรหัส OTP ครับมาที่เบอร์โทรศัพท์ของคุณ หน้าที่ของคุณคือ รอ OTP ส่งมาที่มือถือคุณครับตอนนี้ส่งมาแล้วครับผมจะใส่ OTP เข้าไปนะครับคุณก็ใส่ OTP ที่ส่งเข้ามาในมือถือคุณนะครับใส่เข้าไป พอใส่เสร็จครับก็ กดต่อไปนะครับกดต่อไป พอกดต่อไปครับเขาจะพาคุณมาเข้าสู่ระบบ หน้า ตรงนี้นะครับให้คุณเข้ามาหน้าตรงคนตรงนี้นะครับ หน้าหลักตรงนี้นะฮะ แล้วก็นะฮะ กด เมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับคุณจะเห็นคำว่ารหัสโปรโมชั่นนะครับรหัสโปรโมชั่นกดรหัสโปรโมชั่น นะครับแล้วตรงนี้ครับนะ ก็ใส่ Copy เมื่อกี้ที่กด Copy เมื่อกี้ที่ว่ากด Copy เอาไว้กด วางนะครับ พอกดวางเสร็จครับ ตรงนี้ครับคุณมีโอกาสทำได้ครั้งเดียวนะตัดสินใจให้ดีว่าจะเอา รหัสไหนใส่ Tinder ที่คุณจะเป็น Tinder Plus หรือ Tinder Gold ที่คุณซื้อมานะครับเอาโค้ดที่ Copy จากอีเมลเมื่อกี้วางนะฮะ แล้วกด นะครับเขาบอกว่าเมื่อคลิกส่งคุณจะได้ยอมรับและเงื่อนไขของเราเรียนรู้วิธีการ ที่เราจะใช้กับประมวลผลข้อมูลของคุณนโยบายส่วนตัวนโยบายคุกกี้นะครับผมโอเค อันนี้เราจะกด ยอมรับก็คือกดส่งครับกดส่งเลยครับ ก็รอสักครู่นะครับพอกดส่งเสร็จตรงนี้เขาจะขึ้นว่าเรียบร้อยแล้วได้เวลาสนุกกับ Tinder Gold ฟรี 1 เดือนนะครับก็อันนี้คือเราซื้อมานะครับผมก็ 1 เดือนก็คือโค้ดเนี้ยก็คือเขาเป็นโค้ดที่แบบนี้นะครับก็คืออันนี้ผมซื้อ 1 เดือนผมก็ได้ Gold 1 เดือนนะครับคุณซื้อเท่าไหร่กี่เดือนก็ได้นะครับผมมีทริคนิดนึงครับสำหรับบางท่านที่ Copy แล้วบางทีเนี่ยมันขึ้นว่าโค้ดผิดโค้ดนู่นนี่นะครับ ให้คุณ ค่อยๆ Copy ดีๆให้ถูกทุกตัวอักษรนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีเว้นวรรคมันมีอะไรพวกนี้พยายามลบเว้นวรรคที่หน้าข้างหน้าหรือว่าข้างหลังออกให้หมดนะครับและให้เหลือตัวอักษรที่ Copy ตรงนั้นให้ถูกต้องทุกอย่างนะครับพอถ้าเกิดก๊อปทุกอย่างถูกต้องตามทุกอย่างครับโค้ดคุณก็จะสามารถใช้ได้ครับแต่ถ้าคุณมีติดปัญหาอะไรนะครับก็พิมพ์บอกเจ้าหน้าที่ของทางในที่ Lazada ของ Tinder ใน Lazada ได้ที่ผมไปทักให้คุยลองที่ผมทำตัวอย่างให้คุยดูให้นะครับก็ลองไปทำตามนั้นได้เลยครับโอเคอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้นะฮะ ผมเข้ากับผมซื้อแล้วผมก็ทำการสมัคร Tinder Gold Tinder Plus เรียบร้อยอันนี้คือในที่นี้ผมใช้ Tinder Gold นะครับใครที่จะต้องการใช้ Tinder Gold Tinder Plus ก็อย่าลืมนะครับกดที่ Top Comment ผมจะมีลิงก์ให้คุณเข้าไปแล้วกดสั่งซื้อดูนะครับและทำตามผมนะคุณก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับรวมถึงครับสามารถกดที่ชื่อคลิปนี้แล้วเลื่อนลงมาดูผมก็จะมีแนะนำอยู่นะครับ คืออันนี้เนี่ยข้อดีก็คือคุณจะได้ซื้อสมัคร Tinder แบบถูกกว่าแล้วคุณไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วยนะครับโอเคนะครับโอเคเท่านี้เองครับพอกดเสร็จครับก็กดเริ่มได้เลยนะครับ พอกดเริ่มได้เลยเสร็จเราก็จะกลายเป็น Tinder แบบ Go แล้วนะครับ เนี่ยถ้าสังเกตครับเขาจะเขียนว่าจัดการเรื่องสมาชิกของคุณนะครับ กดดูได้เลยนะครับ ก็กดดูตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นว่าคุณเป็น Tinder Gold แบบไหนนะครับนี่เขาบอกว่า Tinder Gold ของฉันนะครับ แล้วก็เป็นรูปเรา แล้วก็จำนวนที่เหลืออยู่มีอะไร มีจำนวนอะไรนะครับ Super Like 5 เมื่อกี้ที่บอกมี boost 1ใช่ไหมครับ ไลค์ได้ไม่อั้นนะครับ ที่เขาบอกไลค์ได้ไม่อั้นจะไลค์หรือไม่ดีกว่า ปัดได้เยอะตามใจชอบนะครับผม อยากไลค์ใครก็ได้เยอะแค่ไหนก็ได้ตามใจชอบก็เปิด1 boost ฟรี1เดือนนะครับ ควบคุมโปรไฟล์ของคุณนะครับได้หมด ควบคุมว่าใครเห็นคุณได้บ้างได้หมดนะครับ หรือว่าเฉพาะคนที่ไลค์เท่านั้นนะครับ ถึงจะเห็นก็ทำได้ สถานที่ที่คุณจะไปก็ใส่ได้นะครับ location ปัจจุบันหรือที่ไหนก็ได้หมดนะครับ แล้วก็5 super like ฟรีทุกๆวันนะครับ แล้วก็ rewind กลับไปไลค์หรือปัด คนก่อนหน้าได้นะครับควบคุมว่าคุณอยากจะไปให้ใครเห็นบ้างทำได้หมด นะครับ ว่าจะแนะนำ balance หรือว่าจะให้ออนไลน์ไม่นานนี้นะครับผม ซ่อนโฆษณานะครับ สนุกให้เต็มที่กับการใช้งานแบบไม่มีโฆษณาครับ โอเคครับ ก็ยังไงก็ลองใช้งานดูนะครับ แล้วคุณใช้งานแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนที่ติดนะครับ ก็พิมพ์บอกมาถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย หลังจากที่คุณเข้าระบบในเว็บไซต์แล้วคุณสามารถเอาเข้าระบบตรงนี้เนี่ยไปเข้าระบบในแอป ทาง Tinder Gold ก็จะขึ้นในแอปของคุณเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ ถ้าคุณต้องการมาซื้อเพิ่มเติมก็เข้ามาดูคลิปนี้แล้วกดซื้อต่ออีกทีหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อกี่เดือนก็สามารถทำได้หมดครับ คลิปนี้ครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมมีปัญหาอะไรครับ พิมพ์เล่าให้ผมฟังใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ของคุณนะฮะแล้วผมจะช่วยตอบให้ได้อย่างแน่นอนครับ อย่าลืมครับไปสั่งซื้อตามลิงก์ที่ผมแนะนำให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ผมปังไปก่อนครับ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเทคนิคอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ Tinder นะให้คุณได้คู่อย่างเร็วที่สุด ให้คุณประสบความสำเร็จในการหาคู่ในโลกออนไลน์นะครับ มีแฟนมีเพื่อนมีสังคมในโลกออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ผมจะทำคลิปเหล่านั้นเพิ่มให้คุณอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการออนไลน์แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กดไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์ สวัสดีครับ